สวัสดีค่ะ สวัสดียามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง อันนี้รูปถ่ายนานแล้วนะคะพี่น้อง เมื่อก่อนนี้อยู่กรุงเทพทำอาชีพอะไร ทำอาชีพอะไร จนถึงมาฮอดทุกมื้อนี้นะคะ เรียนรำซิ่งนะคะพี่น้องจากอาจารย์สายทองชัยโกฏนะคะ อาจารย์ของเนตรกาแฟศรีนคร อาจารย์ของอาจารย์ศรีเจ จิรพันธ์เวรเวนะคะจังหวัดอุบล แล้วก็สำนักงานหมอลำซิ่งเมืองอุบลหลายๆหมองที่ก้อยเรืองแสนได้ไปรับใช้อันนี้เป็นถ้วยรางวัลนะคะ รางวัลชนะเลิศนะคะ ของสาวประเภทสองนะคะ แล้วก็อีกหลายๆรางวัลที่ประกวดนะไม่ต่ำกว่าสิบกว่ารางวัลเนาะค่ะ ที่ได้มา อันนี้เป็นเมื่อก่อน แล้วก็ทำอยู่โรงละคร ทำงานอยู่โรงละครคาลิปโซค่ะ คาลิปโซคาบาเร่โชว์นะคะ ที่กรุงเทพนะคะ พี่น้อง เนี่ยค่ะ โลโก้ของคาลิปโซเนาะ ที่สิ้นปีเพิ่นให้นาฬิกามาแล้วก็มีหลายๆ หลายๆอันนะคะ ที่เราประกวด แล้วก็บ่ว่าจะเป็นประกวดสาวประเภทสองหรือว่าถ่ายโฆษณาออกรายการทีวี ถ่ายโฆษณาเบียร์ลีโอนะคะ รุ่นแรกนะคะ ที่ก็บอกงานแต่งลูกสาวข้าเอาอะไรมา Spice Girl นะคะ ที่โด่งดังในโซเชียลโด่งดังในทีวีตะกี้ก็คือเป็น Spice Girl ซึ่งเป็นสาวประเภทสองนะคะ ผู้ที่หัวขาวๆเนี่ยก็คือเป็นน้องก้อยค่ะ พูดอย่างเดียวมันบ่สะใจพี่น้องต้องเบิ่งรูปไปนำอันนี้นะคะ รูปรูปถ่ายเมื่อก่อนนี้ที่ประกวดนะคะ ประกวดสาวประเภทสองเดินสายประกวดตรงนั้นตรงนี้เนาะค่ะพี่น้อง <coughs> เพื่อจะได้เงินมาจุนเจือครอบครัวนะคะ อันนี้คือผู้จัดการนะคะ ที่ส่งประกวดนะคะเบิ่งแน่พี่น้อง แต่สมัยตะกี้งามแต่หนาเลยแขนลายลาย <laughs> พนักงานถึงสามตำแหน่งไปเลยค่ะพี่น้อง ได้รางวัลที่หนึ่งขวัญใจช่างภาพ แล้วก็แต่งกายงามนะคะ นี่ค่ะพี่น้องต้นกำเนิดของน้องก้อยเรืองแสนของน้องก้อยตะกี้อยู่กรุงเทพโชว์คาบาเร่นะคะโรงละครคาลิปโซค่ะ ที่อยู่ซอยสิบเอ็ดนะคะ โรงแรมเอ็มบาสเดอร์นะคะ มันจะมีโชว์คาบาเร่ทั่วลิที่เขามาเมืองไทยก็ต้องมาเบิงโชว์คาบาเร่ค่ะ แล้วก็มีการถ่ายรูป ตะกี้ถ่ายรูปบางมือก็สี่ห้าพันบาทนะคะ ตะกี้ทองบาทละสี่พันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ นี่น้องก้อย น้องก้อยคนสุดท้ายพี่เด้อพี่น้องนี่คนนี้ คนนี้เด้อ พี่น้องเห็นบ่ ข้อยก็เกิดมาจากนี่ละพี่น้องเก็บเงินเก็บทองมาจากนี่ละเก็บ พันสองพัน เอ่อหาพันหมื่นหนึ่งตะกี้เฮ็ดงานตะกี้เขาก็ได้เงินเดือนหมื่นกว่าแล้วเด้ค่ะพี่น้องหมื่นกว่าเกือบสองหมื่นพุ่นละ นี่ถ่ายกับหมู่โชว์คาบาเร่ไปยามเขาโชว์แล้วเขาก็มาถ่ายรูปกับลูกค้าเนาะค่ะ มาถ่ายรูปนะคะ เนี่ยค่ะ ต่างชาติญี่ปุ่นก็จะชอบมาถ่ายรูปกับเรา เลาะวันหนึ่งก็จะมีสองรอบ สามรอบนะคะ แล้วก็มีคู่มืออยู่โรงแรมเอเชียแล้วก็ย้ายไปอีกได้พี่น้อง นี่ค่ะ เวลาไปประกวดที่แปดริ้ว แถวกรุงเทพอย่างเงี้ยค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะตะกี้ตะกี้ อันนี้เป็น แต่งแฟนซีที่คาลิปโซอันนี้พี่ปุ๋ยคาลิปโซนะคะ แต่งแฟนซีสมัยตะกี้ <laughs> อันนี้ถ่ายกับพี่ๆที่ที่ทำงานที่คาลิปโซค่ะพี่น้อง เอาให้เบิงเด้นี่ อันนี้รูปน้องก้อยเสือขาวๆเด้อ นี่ให้เบิงวันนี้ก็สิเตรียมตัวเข้ากรุงเทพนะคะ อันนี้รูปถ่าย ตะกี้ตะกี้ อันหีนมนี่ก็มีตั้งแต่โดนแล้วล่ะพี่น้อง มีตั้งแต่พ่อกับแม่ไปเซ็นให้นะคะ พี่น้องนี่ พ่อกับแม่ไปเซ็นให้ตั้งแต่อายุสิบกว่าปีนะคะพ่อกับแม่ไปเซ็นให้เพราะว่าอายุยังบ่ทันถึงเพิ่นบ่ผ่าตัดให้ พ่อกับแม่ไปเซ็นให้ มีตั้งแต่ก่อนสิไปเมืองนอกพุ่นละเพราะว่าเราเฮ็ดงานโชว์คาบาเร่เราก็ต้องใส่สูทใส่หยังมันก็ต้องงามเนาะ มีอีกหลายหลายรูปแล้วก็มีถ่ายโฆษณา มีนู่นมีนี่ ย่างผ่านกล่องผ่านหยังผ่านฉากผ่านเอ่อบ่ว่าจะเป็น สบายสไตล์สไตล์มยุราก็มีนะเดี๋ยวจะค้นให้ดู นี่นะคะพี่น้อง ถ่ายรูปนะคะ ก็หลากหลายรูปเนาะ อันนี้ค่ะ ที่แต่งเป็นสไปเกิร์ล อันช่วงนี้มาถ่ายรูปกับลูกค้าบางมือนะคะพี่น้อง บางวันลองชุดอยู่ในห้องแต่งตัว นะคะ อันนี้ในห้องแต่งตัวนะคะ โอ้ยมีหลากหลายเบิดละพี่น้อง อันนี้ให้เบิงให้เบิงรูปตะกี้นะคะ ตะกี้กับว่าหวยไผกับว่าไผ <laughs> หน้าขาวออกหลอกแหลกๆนี่นะคะ ฟินาเล่นะคะ แล้วก็เราเราก็จะได้มาถ่ายรูปกับลูกค้า นี่นะเห็นว่าถ่ายให้เบิงรูปถ่ายออกได้ออกรายการเนี่ยมีเบิดรูปถ่ายส่วนมากก็แบบว่าอันนี้อยู่ในเฮือน หลังใหญ่ หลายเพราะว่าพี่น้องบางคนมาพ้องเลยก็ว่าโอ้ยขอไปไว้เฮือนแน่อีหยังสินะคะ ก็ถ่ายรูปตั้งแต่ดังตั้งแต่สุโขทัยนะพี่น้อง นะถ่ายให้เบิ่ง บรรยายบรรยาย บรรยายให้เบิ่งเบิดทุกอย่างแล้ว มีมีหลายพี่น้องรูปถ่ายมีหลาย ก็ ถ่ายเบิ่งนิดน้อยเนาะค่ะ ก็ผู้ใดก็สิเพิ่นก็สิรู้ตัวตนของเราอะ เพิ่นก็สิได้รู้ต้นกำเนิดของเราเนาะเว้าไปก็เท่านั้นบรรยายไปก็เท่านั้น คนเรา เบื้องหลังอะ แต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันกว่าจะผ่านมาถึงจุดนี้นะคะพี่น้อง แต่ว่ารู้แต่ว่าเราต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็วันข้างหน้าให้ดีที่สุดหนึ่งไม่ให้ใครเขาเดือดร้อนสองอย่าไปเบียดเบียนคนอื่นอย่าไปอิจฉาบังเบียดคนอื่นมันจะเป็นทุกข์นะคะ จงทำคุณงามความดีไว้วันข้างหน้าถึงเขาตายเขาก็ตายตาหลับไปเขาก็ได้รู้ว่า สิ่งที่เราทำลงไปนี่คือดีที่สุดแล้ว ลอยคนลอยความคิดแล้วเนาะพี่น้อง ปิดไฟเตรียมของกันพี่น้องที่เขากรุงเทพเพราะว่ามีธุระที่กรุงเทพนะคะ เอาคลิปนี้ กับว่ามีอีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ แค่ที่ ไว้ซ้ำนี่ละ ปิดฟืนปิดไฟแล้วยังบ่ ไปแต่งเอาของก็มันแจ้งจะน้อยแม่ก็สินึ่งข้าว เก็บผ้าเก็บแพร สิเก็บผ้าเขากันพี่น้องอ่ะพอกันคลิปหน้าแล้ว คุณแม่เด้ออยู่ดีมีแห้งคลิปนี้ยังมื้อเช้าเอามาบรรยายสู่ฟังบ่เว้าก็บ่ฮู้เด้เนาะคนเฮาเนาะ พอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ พ้อกันอยู่กรุงเทพละ